ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงม่ายและลูกสาวสองคน ลูกๆทั้งสองคนของเธอนั้นยังอยู่ในวัยเรียนทั้งคู่ และเธอก็ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน และซื้อรถคันใหม่คันเล็กๆคันหนึ่งเพื่อจะส่งลูกๆของเธอไปโรงเรียน เธอได้เลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดในหมู่บ้านนั้นเพื่อจะส่งลูกของเธอไปโรงเรียน หลังจากที่เธอส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้ออกช่วยเหลืองานสังคม ไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ไปช่วยดูแลงานห้องสมุด และเธอก็เป็นที่น่าสังเกตของเพื่อนๆยิ่งนัก ถึงความเป็นอยู่ที่สุขสบายของเธอ เพื่อนบ้านคนหนึ่งสังเกตถึงความเป็นไปของครอบครัวนี้ด้วยความสนใจยิ่งนัก วันหนึ่งเพื่อนบ้านได้มีโอกาสสนทนากับเธอ เพื่อนบ้านจึงถามเธอว่าก่อนที่เธอจะมาอยู่ที่นี่เธอทำอะไรมาก่อน ฉันเห็นเธอถึงมีความสุขได้ทุกวัน เธอตอบว่าถ้าเธออยากรู้ฉันก็จะเล่าให้ฟัง เธอบอกว่าก่อนที่เธอจะย้ายมาอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ เธอเคยอยู่ในเมืองใหญ่ที่ศิวิไล สามีของเธอรักเธอและลูกๆมากๆ และสามีเธอก็ให้ออกจากงานประจำเพื่อจะมีเวลามาดูแลลูกๆ เพื่อลูกๆของเธอนั้นจะได้รับความอบอุ่นและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต เธอจึงเห็นด้วยกับสามีของเธอจึงได้ลาออกจากงานประจำที่เธอทำอยู่ และเพื่อจะทำหน้าที่แม่ที่ดีของลูกและของสามี และสามีของเธอนั้นเป็นนักเคมีทำงานกับบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ไม่ว่าสามีของเธอนั้นจะรักเธอและลูกมากแค่ไหนก็ตาม แต่สามีของเธอนั้นกลับไม่ยอมทำประกันชีวิต ตัวแทนประกันชีวิตคนแล้วคนเล่าก็เข้ามา แต่ต้องกลับไปด้วยความผิดหวังทุกครั้ง และมีตัวแทนประกันชีวิตคนหนึ่ง พยายามที่จะขายประกันชีวิตให้กับสามีของฉัน แต่สามีของฉันก็กลับตอบด้วยความสุภาพทุกครั้งว่า ฉันยังไม่ต้องการซื้อประกันชีวิต แต่ตัวแทนคนนั้นก็ยังคงแวะเวียนมาเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งสามีของฉันนั้นโกรธมาก จึงได้โทรศัพท์ไปหาผู้จัดการของตัวแทนคนนั้น และบอกว่าอย่าให้ตัวแทนคนนั้นมารบกวนความสงบสุขในบ้านของฉัน ผู้จัดการคนนั้นกลับตอบกับสามีดิฉันว่า ตัวแทนที่ไปพบคุณนั้นเป็นตัวแทนที่ดีที่สุด ถ้าไม่รังเกียจผมและตัวแทนจะขออนุญาตไปพบคุณเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าครั้งนี้คุณยังคงปฏิเสธ ผมและตัวแทนจะไม่ไปรบกวนคุณและครอบครัวคุณอีก คืนวันนัดหมายมาถึงผู้จัดการและตัวแทนมาที่บ้าน พวกเราอยู่กันอย่างพร้อมหน้าทักทายกันแล้ว แทนที่ผู้จัดการจะคุยกับสามีของดิฉัน แต่กลับถามลูกสาวของดิฉันว่า ทุกวันนี้หนูมีบ้านหลังใหญ่ ได้ทานอาหารที่ดี ได้นั่งรถอย่างดี ได้ไปโรงเรียนที่ดีที่สุด ได้ความรักจากคุณพ่อคุณแม่ หนูมีความสุขได้อย่างทุกวันนี้ เป็นเพราะใครทำให้หนู และลูกสาวของดิฉันก็ตอบว่า พระผู้เป็นเจ้าไงคะ และผู้จัดการคนนั้นก็ยังคงถามต่อไปอีกว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงมีงานมาก ทรงไม่สามารถดูแลได้ทุกคน ทรงใช้ให้ใครเป็นตัวแทนมาดูแลหนูล่ะ ลูกสาวของดิฉันก็ตอบว่าคุณพ่อหนูสิคะ และผู้จัดการคนนั้นก็ยังคงถามต่อไปอีกว่า และถ้าวันหนึ่งไม่มีคุณพ่อหนูแล้ว หนูยังจะมีสิ่งดีๆเหล่านี้อยู่หรือไม่ ลูกสาวกลับไม่ตอบ กลับไปวิ่งไปกอดคุณพ่อแล้วพูดว่า คุณพ่อคะ อย่าทิ้งพวกหนูไปนะคะ ถ้าคุณพ่อไม่อยู่แล้ว พวกหนูและคุณแม่จะมีใครมาดูแลแทนคะ หลังจากคุยกันไม่กี่นาที ดิฉันเห็นสามีของฉันเขียนเช็คให้ตัวแทนคนนั้น แต่ไม่ทราบว่าจำนวนเท่าไหร่ เพราะไม่ใช่หน้าที่ของดิฉันที่จะต้องสนใจ 3 เดือนต่อมาในขณะที่สามีอยู่ในห้องทดลอง สารเคมีกลับระเบิดขึ้นทำให้สามีของดิฉันเสียชีวิตทันที ในขณะที่ดิฉันอยู่ในความโศกเศร้า บุคคลที่เข้ามาหาดิฉันนั่นคือตัวแทนคนนั้น และได้นำเช็คใบหนึ่งมามอบให้ ดิฉันไม่เคยทราบเลยว่าสามีดิฉันได้ทำประกันชีวิตไว้เท่าไหร่ แต่เช็คใบนั้นทำให้ดิฉันและลูกมีบ้านอยู่ มีรถดีๆขับ ได้ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุด และมีความสุขได้อย่างทุกวันนี้เพราะเช็คใบนั้น ถ้ามีคนถามดิฉันว่าตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าของดิฉันคือใคร ดิฉันจะตอบว่า ตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าคือตัวแทนประกันชีวิต เรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งได้ เหตุการณ์ทำนองนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเรา ในฐานะที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่ เราบอกว่าเรารักครอบครัว เรารักลูก แต่สิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเรารักพวกเขามากแค่ไหน คือในวันที่เราไม่มีโอกาสได้อยู่ดูแลพวกเขา เราได้ส่งมอบอะไรบางอย่างไว้ให้กับคนข้างหลัง และวันที่เขาไม่มีเราได้อยู่ดูแลเขา เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้และอยู่ดีอย่างทุกวันนี้ ตอนที่มีเราอยู่หรือเปล่า ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ